ไม่ใครมาแหกตาง่ายๆหรอกนี่คุณนัทผมยาววันนี้นะเขาสร้างบ้านเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยหลังเนี้ย100 ตารางวาอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนะเดี๋ยวพาไปดูในบ้านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปบุกดูในบ้านกันข้างบนมีดาดฟ้าด้วยนะเลาขวัญกาญจนบุรีบ้านหลังนี้นะขายในราคา 1.19 ล้าน1.19 ล้านเท่านั้นแล้วดูเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับ จะทรงจะสวนให้หมดเลยครบทุกอย่างเลยนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวเดินเข้าไปดูในบ้านกันเลยไปบุกดูเลยว่าเป็นไงบ้างข้างบนเป็นดาดฟ้านะนี่เอาเบอร์แกไปแล้วกันนะเดี๋ยวโทรหาแกเลย086 763 7566อ่ะเบอร์แกนะ086 763 7566นี่แล้วมองไปทะลุหน้าต่างนี่ก็มีแต่ภูเขาเรานำเนาไพรทั้งนั้นเลยนะนี่อ่ะอยู่ได้อยู่ได้คนแก่อยู่ได้คนหนุ่มสาวอยู่ดีนะครับอยู่อย่างมีความสุขเป็นบ้านหลังเล็กๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว 1.19 ล้านแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนี่แล้วมีห้องน้ำด้วยอ่ะดูอ่ะ ใครชอบยังไงพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันนะครับโทรหาแกได้เลยเบอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะอ่ะโอเคไม่เปี่ยวเพื่อนบ้านรอบด้านฝากไว้ด้วยแล้วกันเนอะ